เจ้านี่มาลองเช็ครถ ยามาฮ่า ฟินน์ ปี 2022 เช็คน้ำมันเครื่อง ตอนเฮาสตาร์ทเครื่องแล้วมันขึ้นฝาสูบได้ขนาดใด ไปถามอาจารย์ช่างขวัญมาละ เปิ้นบอกว่าน็อต 12 มิลบนฝาสูบ ผ่อแล้วมันจะอยู่ทางด้านขวาของรถ นี่ก็เปิด อันนี้ต้องบวกแหมประมาณ .7 จุดอย่างเนี้ย เพราะว่ามันผ่านเฮาต่อตังป๋าย ถ้าต่อตังเก๊านี่มันจะได้ 12 ป๋าย 13 อันนี้ก็สตาร์ทรถ เปิดไฟ น็อตตัวเนี้ย ถ้าเปิ้นว่าบ่ผิดนะ น็อตยาวอยู่เฮ้ย อุ้ยตาย เนี่ย น้ำมันปุ้งออกโจโลโจโล ออกดีอยู่ ปิดเครื่อง โอ้ ย้อยเพ้อเลย น้ำมันขึ้นจัดดีเลยเนี่ย เดี๋ยวเนอะ น็อตมันก็เหมือนกับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นน่ะ แต่รู้สึกบ่มีแหวนนะ น้ำมันออกจัดนักเลย น้ำมันขึ้นจัดดีเลยเนี่ย มาน้อยเนี่ย กี่ปล่อยน็อตหลุดตก น้ำมันปุ้งเพ้อเลย เดี๋ยวต้องได้ไปเช็คน้ำมันใหม่แล้ว วันนั้นนั้นเตะฝาออกมาผ่อคลัตช์ย่ำคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนสปริงคลัตช์ น้ำมันเติมไป .85 เบอร์ 12 นะ เดี๋ยว แต่น็อตนี่มันขันมาบ่แน่นนะตะกี้ โยกมือเดียวออก เอ๊ะ รถรุ่นอื่นจะได้หมู่นะ แต่รถฟินของเฮานี่ น็อตจะหลายตี้ มันขันบ่แน่นเหมือนนั่นรุ่นสปาร์คเลยหรอ บ่เข้าใจเหมือนกันเนาะ มันบ่ค่อยมีมุม มันต้องขันแน่น มือเดียวจี้ไปก่อน ใช้กระดาษชำระเช็ดให้มันสะอาด เช็ดให้มัน แล้วกำเดียวสตาร์ทเครื่องใหม่กำผ่อ มันแน่นบ่แน่น น้ำมันย้อยเข้าตอนนี้ ปักหัวเทียน หมาน้อยนี่ถอดยากชิบหาย มันเข้าไปทางในมัน อ๋อมีแหวน เดี๋ยวเราได้ออกมา เดี๋ยวน็อตตัวนี้เอาออกมาใส่แหวนไหม น้ำมันมัน ไหลเข้าไปทางใน นี่บ่มีตีระบาย ถ้าของสปาร์กนี่มันจะไปเช็ดน้ำมันบ่ขำทางในนะ ออกจากนี่มา นี่มันมีแหวนนะตะกี้ถอดมาน็อตมันตกแล้วแหวนมันหลุดเข้าไปทางใน ก็นี่ก็พอมาก็ หน้าหนึ่งมัน หมุนเพราะฉะนั้นหน้าเรียบนี่ จะอยู่ทางใน หน้าเรียบจะลงที่ สรุปแล้วตัวนี้มีแหวนใส่เรียบร้อย ที่เขาพอก็น้ำมันปรุงสล่างเหมือนกันเนาะ นัก บกี่วินาทีมันได้เพื่อเต็มปืนเลยวะเนาะ ออกนักกว่ารถอัน มิโอนั่นก่อนมิโอนั่น ปรุงแห้งแต่บ่เต่านี่ แล้วก็ของสปาร์กนี่ก็ ปรุงได้แห้งแต่ก็บ่เต่ามิโอ แล้วของสปาร์กนี่สมัยก่อนเขาจำได้เขาเปิดมามันจะมีน้ำมันไหลทางปืนนี่หันเลย ตอนหลังมาเขามาเตะแปลงก็ เวลาเขาเปิดฝาตัวนี้นะจะบ่หันน้ำมันไหลทั้งลุ่มละ บ่นักอย่างเก่าอ่ะอย่างแต่ก่อนเขาพอจะหันทีเลย เดี๋ยวนี้หันบ่เคยทีละแต่ก็มีอยู่ ก็ขี่ออกขึ้นดอยขึ้นอย่าง ก็บ่เป็นอย่างนะ หัวเทียนก็ออกสีน้ำตาลสีอย่างที่อาจารย์เพิ่นอู้ถึงอยู่ โอเค สรุปแล้วตัวนี้น้ำมันปรุงนักขนาดเลย โอ้นักกำเดียวมันได้เต็มปืนเลย โอเค นี่ก็เจ็ดอะหยังหื้อแห้งๆ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องวิ่งมันจะมีอัน เพราะว่ามีคราบน้ำมันออกต๋ามอันคีบเสื้อสูบอย่างหมู่นี้ เดี๋ยวจะมีน้ำมันปุ้งอยู่ แต่ก็บ่ต้องตกใจ๋อะ เป๋นควัน บ่ใจ้น้ำมัน ได้อู้ผิด มันฮ้อน มันเผา จะมีควันออก แต่ก็เป๋นควันตี้คราบน้ำมันต๋ามคีบสูบนี่ ตี้หัวเทียนตี้ตังในนี่ เฮาก็เจ็ด เจ็ดเผียว เผียวอันก็ได้ปอหื้อปอดีละ แต่หัวเทียนรุ่นนี้ถอดยาก หาปลั๊กนี่ เนี่ยแคบ เนี่ยกรีดเนี่ย โอเค เดี๋ยวได้เตะตั๋วนี้มาผ่อน้ำมัน ผ่อละ น้ำมันมันยังเหลืออยู่บ่ เหลืออยู่ 100 ป๋าย วันนั้นเติม .85 1 ลิตร .85 ก็เหลืออยู่ 150 เติมตันเติมได้อยู่ เช็คน้ำมันผ่อ เช็คต๋อนเครื่องเย็นนี่มันจะสูงกว่าปกติหน่อยนึ่ง หายไปนัก เพราะปกติเฮาเช็คต๋อนเครื่องเย็นนี่มันต้องท่วมก้านบน ต๋อนเครื่องเย็นถ้ามันบ่ท่วมก้านบนนี่แสดงว่าน้ำมันหายไปหลายเลย ผ่อละ สองเตื้อละ ได้อยู่ประมาณแปดส่วนบ่ได้ เดี๋ยวต้องได้เติมแหมหน้อยนึ่ง แต่ตะกี้น้ำมันปุ้งออกนักเลยนะ เต็มปื้นเลย บ่ได้กึ๊ดว่าน้ำมันมันจะปุ้งแฮงขนาดนั้น มา เดี๋ยวต้องได้เติมแหมหน้อยนึ่ง เติมเข้าไปหน่อย ลองแหมกำนึ่ง เนี่ย ต๋อนบ่ติดเครื่องนะ ต๋อนเครื่องเย็นมันต้องขึ้นเถิงขีดบนสุด ท่วมขีดน้อยๆ โอเค จบข่าวได้อี้นะ